ก็กลับมาพบกับคุณครูกฤติน แนมพลกรังนะครับ วันนี้เราเป็นชั่วโมงที่ 2 ของบทประยุกต์นะครับ วันนี้เราจะเริ่มเรียนการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เด็กๆ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กๆนะครับคำว่าบัญญัติไตรยางศ์ไตรแปลว่า3ไตรสระไอตอเต่ารอเรือไตรแปลว่า3เหมือนกับอะไรลูกพระรัตนตรัยก็คือใครพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไตรสิกขา อะไรลูกศีลสมาธิปัญญาที่เราเคยได้ยินใช่ไหมครับหรืออะไรอีก ผ้าไตรเวลาคนจะบวชผ้าไตรคือต้องมีผ้า3ผืนในการครองเป็นสมภะเป็นพระต้องมีผ้า3ผืนมีอะไรบ้างมีอังสะ มีสบงแล้วก็จีวรใช่ไหมครับเหมือนกันคำว่าไตร บัญญัติไตรยางศ์ก็หมายความว่า ไตรแปลว่า3แสดงว่าอันนี้จะต้องมี3พยางค์3ตัวเลขเวลาเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์คำตอบตัวที่เป็นคำตอบเกิดจากตัวเลข3ตัวที่ให้มานะครับเพราะในโจทย์ที่เขาให้มาจะมีตัวเลขอย่างน้อย3ตัว เอาตัวเลข3ตัวนี้มาคิดเป็นคำตอบดูซิในโจทย์ข้อ1จะต้องมีตัวเลข3ตัวลองดูตัวอย่างเช่นข้อ1สมุด3เล่มราคา35บาทเราเจอตัวเลขตัวแรกแล้ว3ตัวเลขตัวที่2อะไรลูก35ตัวเลขตัวที่3คืออะไรลูก15นี่คือคำถามที่เขาถาม สมุด3เล่มราคา35บาทถ้าซื้อสมุด15เล่มนักเรียนเห็นไหมครับมันจะแบ่งแยกไหม3ตัวนี้มีหน่วยไปเลยลูกเล่มไอ้เล่มเนี่ยเขาเรียกว่าลักษณะนาม เนาะ3เล่มราคา35เห็นไหมครับมันแยกระหว่างเล่มกับบาท แล้วฝั่งซ้ายมือเป็นเล่มฝั่งขวามือเป็นบาทเห็นไหมครูแบ่งข้างไหมเพราะฉะนั้นโจทย์เวลาเราเปรียบเทียบนะครับเล่มอยู่ฝั่งเล่มบาทอยู่ฝั่งบาทเห็นไหมครับสมุด3เล่มราคา35บาทสมุด15เล่มราคากี่บาทเพราะโจทย์ถามราคากี่บาทเพราะอันนั้นเป็นตัวเลขตัวที่4ตัวเลขตัวที่1ตัวเลขตัวที่2ตัวเลขตัวที่3ตัวเลขตัวที่4สูตรของครูมีง่ายๆนิดเดียวเวลาทำตัวเลขตัวที่4ก็คือตัวที่เป็นคำตอบเท่ากับตัวเลขตัวที่2คูณตัวเลขตัวที่3หารด้วยตัวเลขตัวที่1เอาละ เด็กๆไม่ใช่เอา2คูณ3แล้วหาร1นะครับไม่ใช่นะเด็กๆดูตัวเลขตัวที่1คือเลขอะไรลูกเลข3ตัวเลขตัวที่2คือเลขอะไรลูก35ตัวเลขตัวที่3คือเลขอะไรลูก15ตัวเลขตัวที่4คือคำตอบเพราะฉะนั้นคำตอบคือตัวเลขที่4ที่เราจะหาเกิดจากตัวเลขที่2คือเลขอะไรครับ โอ้เก่งมาก35คูณกับตัวเลขตัวที่3คืออะไรลูก15เห็นไหมครับตัวเลขที่3คือเลข15หารด้วยตัวเลขตัวที่1คือเลขอะไรลูก3 เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆขี้เกียจตัดทอนเด็กเอาข้างบนคูณกันแล้วหาร3แต่อันนี้มันตัดทอนได้จะได้ง่ายต่อการคิด3กับ15ตัดทอนได้สุดคูณแม่3มีใช่ไหมครับ3 1 3 3 5 15เพราะฉะนั้นเหลือแค่35คูณ5 35คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ100เท่าไหร่ลูก เท่าไหร่ลูกถ้าไม่ได้ไปตั้งคูณ35คูณ5 5 5 25ใส่5ทด2 5 3 15ทด2เป็น17แสดงว่าข้อนี้เราต้องตอบเท่าไหร่ลูก175บาท เด็กๆยังไม่เข้าใจแน่ๆเลยเรามาดูตัวอย่างที่2สิตั้งใจทำนะครับโจทย์ปัญหาการเทียบบัญญัติยางต้องมีตัวเลขอย่างน้อยกี่ตัว3ตัวอ่านโจทย์ข้อนี้ปากกา5แท่งราคา20บาทเด็กๆจะเห็นว่า5ตัวนี้มีหน่วยเป็นเลยลูกแท่งเห็นไหม20ตัวนี้มีหน่วยเป็นเลยลูกบาทเห็นไหมครับโจทย์ถามอะไรนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันนี้คือสิ่งโจทย์ที่โจทย์ถามถ้าซื้อปากกา32แท่งจะราคากี่บาทเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับมันถูกแบ่งออกเป็นเห็นไหมฝั่งซ้ายมือแบ่งออกเป็นแท่งฝั่งขวามือแบ่งออกเป็นอะไรลูกบาทเพราะฉะนั้นตัวเลขตัวที่1คือเลขอะไรลูกที่หนูเจอเลข5ตัวเลขตัวที่2คืออะไรลูก20ตัวเลขตัวที่3คืออะไรลูก32ตัวเลขตัวที่4คือตัวที่เราต้องการหาคำตอบสูตรของครูมีง่ายๆนิดเดียว ตัวเลขตัวที่4เกิดจากตัวเลขตัวที่2คูณตัวเลขตัวที่3หารด้วยตัวเลขตัวที่1ไม่ใช่เอา2คูณ3หาร1นะครับนักเรียนดูตัวเลขตัวที่1คือเลขอะไรลูก5ตัวเลขตัวที่2คือเลขอะไรลูก20ตัวเลขตัวที่3คืออะไรลูก32สูตรของครูคือตัวเลขตัวที่2คือ20เอามาใส่ คูณกับตัวเลขตัวที่3คืออะไรลูก32หารด้วยตัวเลขตัวที่1คือเลขอะไรลูก5เอาละ ถ้าเด็กๆไม่ชอบตัดทอน ถ้าเด็กๆไม่ชอบตัดทอนก็จับข้างบนคูณกันแล้วค่อยหาร5แต่อันนี้ตัดทอนได้ดูซิสกุลแม่ไหนตัดได้ เวลาตัดตัวบนได้ตัวเดียวนะครับตัวล่างตัดกับตัวบนได้ตัวเดียวนะ5กับ20ตัดได้ไหมครับสกุลแม่ไหนมีลูกแม่ไหนที่คูณได้ทั้ง5และ20อ๋อเก่งมากแม่5 5คูณได้5 5 1 5 5และ20 5 4เก่งมากเพราะนั่นเหลือเลยลูกเหลือ4คูณกับอะไรครับ32ถ้าเราคูณในใจได้แล้วก็ตั้งคูณ32คูณกับ4 4เริ่มคูณหลัก2ก็คือ4 2เป็น8 4 3 12ใส่2ทด1ไม่มีชักลงมาแสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ128บาท เด็กๆไม่ต้องกังวลเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาในที่ปัจจัยางนะครับ เด็กๆดูโจทย์ที่เขาให้มา ดูตัวเลขลำดับให้มา วันนี้ครูจะให้โจทย์ง่ายๆ ลองเป็นการทบทวนดูตัวเลขตัวที่ 4 ก็คือคำตอบ เท่ากับตัวเลขตัวที่ 2 คูณตัวเลขตัวที่ 3 หารด้วยตัวเลขตัวที่ 1 นะครับ วันนี้ลองทำแบบฝึกหัดครู 4 ข้อนะครับ ครูจะเรียงลำดับตัวเลขไว้ให้เลยนะครับ เด็กๆตั้งใจทำนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็รีดูนะครับ รีวายย้อนกลับไปดูว่ามันทำอย่างไรนะครับ แล้วตั้งใจทำแบบฝึกหัดส่งครูนะครับ วันนี้ก็จบการนำเสนอเท่านี้นะครับ บ๊ายบายเด็กๆ